เก้าสิบสองของเซิร์ฟ
เฮ้ยร่มศัตรูมาตัวหนึ่ง
ครับพี่เบนซ์ก่อน
มากดอะไรตรงนี้อ่ะ
กดตรงหน้าเลย
มากดอะไรตรงนี้ก็กดทันยังเนี่ย
ไม่ทันไม่ทันหรอก
แล้วมัน แล้วมันปล่อยเสาไม่ทันนะ เฮ้ยเพื่อนมันลงมาแล้วว่ะ
ข้าง
ไม่ต้องช่วย โอ้ข้าพเจ้ามึงต่อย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  <laughs> โอ้เจอแล้ว มึงมานอนอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ทำไมมันเร็วหรอ
โอ้โหโดดแล้ว โอ้ยโดดสูงเลย
ไม่รู้พี่ขโมยอะบอทอะถ้าบอกบอทปุ๊บพี่ยิงเลย เข้าหลังบ้าน
ตัววะนะ เฮ้ยพี่พี่
ข้างบนข้างบนข้างบนโดดแล้ว
สวย
โธ่ เราก็คิดว่าเก่ง ไง
โอ้
ไม่หรอกกูกูคิดว่ากูจะได้กล่องบ้างเลย เฮ้ยไม่ไม่ช่วยเพื่อนมึงเหรอเพื่อนมึงตกรถอ่ะ
ผมไปเลยอ่ะ
โอ้ ไอเพื่อนเนี่ยละคุณ <laughs> เฮ้ย
มันน็อกอยู่พี่เบนซ์จบตามให้หน่อย
ซ้ำอยู่ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
ข้างบนข้างบน
ไม่เชื่อไม่เห็นน่ะ นี่นี่ เออ ชุบได้ชุบได้ ไปแล้ว
โอ้ยเกือบไม่ทัน ฟูบีเก้าสิบ
ระเบิดระเบิดนะกูโดนหมดอีกแล้ว ยิงโดนหมกไม่เคยตายสักตัว
นี่คือคนยิงสนายไกลๆนะพี่เบนซ์
นู่นเขา
ทีมบ้านทีมบ้านทีมบ้าน
โอ้ยยุงกัด
เดี๋ยว
มาหน้ากูแล้ว
แย่วะ บ้าน
มีคนเดียวเหรอวะ
แป๊บนึง ตามหมดแล้ว
มีคนเดียวเหรอวะ
ตามเลยพี่เบน
มีคนเดียวเหรอวะระเบิดอ่ะ มีคนเดียวเหรอระเบิดอ่ะ
นี่นอกนอกบ้าน
ไหนวะ
มาเรียกคุณไฟ
โดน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 
โอ๊ย โดนใครมาโดนใครมา
ใครโดนอ่ะ
โดนผมโดน ผมพาไป เอาปืนให้ปืนให้ปืนให้ ไม่ได้ครับไม่ได้
ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยพี่ เล่นได้นะ สโมกเหรอพี่เนี่ย
โอ้โหครบโดน <coughs> ไม่มันหันมาสวนมันหันมาสวนไม่เป็นไร